สวัสดีครับผมพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูจักรกระเป๋าหิ้วEIviraนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมมาในอาการที่ ตัวไฟตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับหน้าตา หน้าจอขึ้นแบบนี้นะครับตัวไฟกระพริบกระพริบนะครับเขียวแดงเขียวแดงนะครับ แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับคือใช้งานไม่ได้นะครับแบบนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ภายด้านในนะครับมีปัญหานะครับภายในเครื่องนะครับผม เราก็จะมาดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ พอใช้งานไปนานๆนะครับบางทีนะครับตัวเซ็นเซอร์อาจจะสกปรกนะครับหรือว่าอาจจะมี อะไรเข้าไปขัดอยู่นะครับทำให้เซ็นเซอร์ไฟกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการถอดรื้อดูนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผม ภายในตัวเครื่องจะเป็นยังไงนะครับไปดูนะครับผม นี่นะครับภายในตัวเครื่องนะครับพอเราถอดออกมานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเราก็จะมาเจอสายไฟนะครับแล้วก็ตัวชุดแผงวงจรควบคุมนะครับผม นี่นะครับ เป็นชุดสายควบคุมต่างๆนะครับในระบบนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เขาก็จะมีชุดควบคุมหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับสายเซ็นเซอร์นะครับออกมานะครับ จากตัวด้านหน้านะครับแล้วก็มาวิ่งเข้ามาหาแผงวงจรชุดนี้นะครับผมก็คือชุดนี้นะครับแล้วก็จะออกไปด้านหลังนะครับ จะออกไปด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับจะมีแผงใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับแผงวงจรนะครับก็จะออกมาจากด้านหลังนะครับมาออกมาตรงนี้นะครับพอออกมาจากตรงนี้แล้วก็สายไฟก็จะวิ่ง ขึ้นมาด้านบนนะครับนี่นะครับวิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาผ่านจุดนี้เข้าเซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์ก็จะมีอยู่3ตัว3จุดเลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์มอเตอร์เซ็นเซอร์ ทำรังกระดุมแล้วก็ชุดหลอดไฟนะครับผม ตัวที่เสียนะครับส่วนมากนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ภายด้านในตัวขายกตีนผีนะครับที่เสียบ่อยที่สุดนะครับผม หรือว่าไม่งั้นก็จะมาที่เมนบอร์ดใหญ่ตัวนี้นะครับตัว IC ต่างๆนะครับอาจเกิดการลัดวงจรนะครับทำให้เซ็นเซอร์ที่อยู่ในจุดนี้นะครับมีปัญหานะครับเซ็นเซอร์ตัวยกตีนผีนะครับผม มีปัญหา 100% นะครับบางทีเสียบ่อยนะครับตัวนี้นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ให้เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับก็ให้ลูกค้ามาลองเย็บนะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือซ่อมแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ลูกค้ามาลองเย็บที่ร้านเลยนะครับผมก่อนที่เขาจะเอาไปบ้านนะครับ ก็ให้เขามาลองเย็บนะครับผมก็ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ